สวัสดีครับ กระผม นายณัชพล เกณฑ์วิถี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคม พร้อมที่จะท่องทำนองเสนาะแล้วครับ แล้วตรัสบอกลูกน้อยกลอยสวัสด เจ้าหนอเนื้อเชื้อชาติ ดังราชสีห์ อันรักษาศีลสัตว์ กตเวที ย่อมเป็นที่สรรเสริญเจริญคน ทรลักษ์อักตัญญุตาเขา เทพเจ้าก็จะแช่ง ทุกแห่งหน ให้ทุกร้อนเงอนงอทรพล พระเวทมนต์เสื่อมคลายทำลายยศ เพราะบิดามาด้วยอุตสเรนี คุณเขามีมากล้น พ้นกำหนด เจ้าทำผิดก็เหมือนพ่อทรยศ จงออมอด เอ็นดูพ่อแต่พองาม